วัสดุและอุปกรณ์ของเทคโนโลยี 1. วัสดุที่เป็นไม้ 1. ไม้เนื้อแข็ง มีลักษณะเนื้อมัน มีรายละเอียด มีน้ำหนักมาก เนื้อแน่น สีเข้ม แข็งแรงทนทาน เช่น ไม้สัก ไม้ประดู่ ไม้มะเกลือ 2. ไม้เนื้อแก่ง มีสีเข้มค่อนข้างแดง มีน้ำหนักมาก แข็งแรงกว่าไม้เนื้อแข็ง เช่น ไม้ตะเคียน ไม้พะยูง ไม้แดง 3. ไม้เนื้ออ่อน มีสีจาง เนื้อค่อนข้างเหนียว เช่น ไม้ฉำฉา ไม้โมก ไม้ยาง 2. วัสดุที่เป็นโลหะ 1. โลหะประเภทเหล็ก เช่น เหล็กเหนียว เหล็กหล่อ เหล็กกล้า 2. โลหะประเภทไม่ใช่เหล็ก เช่น ทองคำ ดีบุก ทองแดง สังกะสี อลูมิเนียม 3. วัสดุที่เป็นพลาสติก 1. เทอร์โมพลาสติก 2. เทอร์โมเซตติ้งพลาสติก 4. สมบัติเพื่อเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมกับงาน 1. สมบัติทางเคมี 2. สมบัติทางฟิสิกส์ 3. สมบัติเชิงกล 4. สมบัติเชิงมิติ 5. สมบัติเชิงอุณหภูมิ 5.
ประเภทของอุปกรณ์และเครื่องมือพื้นฐาน 1. เครื่องมือวัด เช่น ไมโครมิเตอร์ เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ไม้วัดองศา และไม้บรรทัด 2. เครื่องมือตัด เช่น เลื่อยลันดา เลื่อยรอ เลื่อยตัดเหล็ก เลื่อยจิ๊กซอว์ กรรไกรไฟฟ้าตัดเหล็ก กรรไกร คีม 3. เครื่องมือสำหรับตอก เช่น ค้อนตอกตะปู 4. เครื่องมือสำหรับเจาะ เช่น สว่านมือ สว่านไฟฟ้า สว่านข้อเสือ 6. ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ 1. ตัวต้านทาน 2. ตัวเก็บประจุ 3. ไดโอด 7. อุปกรณ์ที่ใช้วัดค่ากระแสไฟฟ้า 1. มัลติมิเตอร์ 2. แอมมิเตอร์ 3. โวลต์มิเตอร์